หลายคนนะครับในช่วงนี้ก็มีกระแสอินเทรนด์นะครับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงสามารถดูดวงได้ไหมนะครับจริงๆเนี่ยขอให้รู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดดูได้ทุกเรื่องนะครับทุกอย่างทุกสิ่งหลายคนบอกสัตว์เลี้ยงดูได้เหรออาจารย์ดูได้ครับเด็กคลอดเราก็วางได้ดังนั้นสัตว์เลี้ยงถ้าคลอดแล้วก็ทายดวงได้เหมือนกันแล้วหลายคนก็อาจจะงงอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นคุณอย่าลืมนะครับลงเสาเอกเนี่ยสิ่งไม่มีชีวิตเรายังวางได้เปิดกิจการไม่มีชีวิตเรายังให้ได้รถไม่มีชีวิตเรายังให้เรายังให้เลิกได้ดังนั้นนะครับถ้าเกิดสัตว์ที่เกิดมาแล้วมีชีวิตอย่างนี้ก็ทายได้เหมือนกันอะไรบนโลกนี้นะครับแต่ขอให้รู้เวลาจริงๆส่วนใหญ่สมัยก่อนอ่ะไม่ค่อยได้ทำคลอดน้องหมาน้องแมวน้องช้างน้องวัวอันนี้เราไม่ค่อยรู้แต่สมัยใหม่มีหมอเยอะนะครับการแพทย์เจริญก้าวหน้าเราก็มีในเรื่องของทราบวันเดือนปีเวลาจังหวัดมันก็ทายได้หมดนะครับอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบนะครับเพื่อเป็นความรู้สำหรับหลายๆท่านนะครับผมก็ถือว่าอันนี้เป็นคำถามที่ดีครับ